เอาไก่ไก่มากมาก
ไปไหน
ไก่นู่น
ทำอะไร ห้าบวกสองเป็น
เจ็ด
สามบวกสาม ที่รัก
Ja, heb je dat.
เจ๊ก็
Zeker.
เผ็ดนะ
Dat weet ik honderd procent zeker.
มันเผ็ดนะ
Ja, maar ja.
ทำไรซุปเหรอ
Rijstsoep.
สวัสดีค่ะทุกคน มาอยู่กับพวกเราอีกแล้วนะคะกับช่อง Phakdi Manee family ค่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องมาเหรอไม่ต้องมาเหรอ
ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง
ปกตินะคะ มื้อเช้าเจเดนจะกินเป็นขนมปังโยเกิร์ตซีเรียลแบบนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้อยากกินข้าวไข่เจียวทำไมลูกทำไมอยากกินข้าวไข่เจียวระวัง
ไม่รู้
คิดถึงไต้หวันเหรอ คิดถึงเหรอ ฮะ นะคิดถึง คิดถึงประเทศไทยอ่ะ
ไม่ใช่ดูเนเธอร์แลนด์
ไม่คิดถึงเนเธอร์แลนด์
ใช่
ก็เราอยู่นี่แล้วไง <laughs> อยากไปอีกไหมไทยแลนด์ไทยแลนด์อยากไปอีกไหมชอบไหม ชอบปะหรือว่าไม่ชอบ
ชอบ
ชอบ ชอบอะไร ชอบอะไรที่ประเทศไทย อันนี้ร้อน
Sorry.
ชอบอันนี้ มันร้อน วันนี้มิลาน่าไปโรงเรียนนะคะ ส่วนเจเดนไม่ไป เพราะว่าโรงเรียนหยุดค่ะ เอ้ยแมลงวัน
เออ
เออเป็นแมลงวันเหรอ
เออ
ไม่ใช่สไปเดอร์แมนใช่ไหมกินข้าวลำกะ
ไม่ต้อง
อะไรไม่ต้อง กินข้าวลำกันละ
ไม่ต้อง
เอ้าเลือดไหลเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
จริง
จริงๆเหรอ
จริง
ไปทำอะไรมา
ไม่รู้ ไม่เอาไก่ไก่มากมาก
ไปไหน
ไปนู่น
ทำอะไร
เอาไปนู่นเลยไปนู่นไปนู่นใจละ
ไปไต้หวัน
ไม่ไม่ไปใจละไปนู่น
ให้แม่ไปยืนตรงนู้นหรือให้แม่ไปไต้หวัน
แม่เอาไปใจละ
ไปโรงเรียนสนุกไหม ไปโรงเรียนสนุกป่ะ ไม่สนุกเหรอ ไม่มีเพื่อนเหรอ สนุกมาก ไปอีกไหม ชอบไหม
หนึ่ง สาม
หนึ่งกับสามโอเค อะไร
แม่ได้อยากจับมันนี้สอง
ไม่เป็นไรต่อใหม่ได้ลูก
อันนี้ค่ะ เอ้ย มาดู
ครับผม หมดยัง
ฮะ
หมดยังมีอีกไหม
หนึ่งสามสี่ มีสามไปตรงนี้ ได้ไป
อะไร ล่วงล่วงก็ทำใหม่ได้ลูก
ไม่มีแล้ว
แม่หมดพอดีใครชนะ
แม่
แม่ชนะ
แม่ได้ไปคำดึงชนะ
เจเล่นชนะครั้งหนึ่งแล้วแล้วตอนนี้เจเล่นแพ้หรือชนะ
แพ้
แพ้ เจเล่นครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็น
สอง
สองบวกสองเป็น
สี่
ห้าบวกห้าเป็น
สี่
ห้าบวกสองเป็น
เจ็ด
สามบวกสาม
เก้า
หก
No.
Is dat van vlees?
Varken หมู
Moe. Lekker pittig hoor. Lekker veel groente ook in. Nu? Huh? Huh?
ก็ป้าป๋าไม่กินมะเขือมะเขือมันยังกรอบๆป้าป๋าก็เลย
Kijk daar. Nee.
บอกไม่อยากเอา
Veel groente hoor.
มีแต่เนื้อหมู
No.
Ice cream!
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
Ja, H C Bureau. H C Bureau.
ที่รัก
Ja, heb je dat.
เจ๊ก็
Zeker.
เผ็ดนะ
Dat weet ik honderd procent zeker.
มันเผ็ดนะ
Ja, maar ja.
ทำไรซุปเหรอ
Rijstsoep.
Bleh.
เป็นพริกแกงใต้นะคะ
Ja.
ใส่นิดเดียวแต่เผ็ดมากแต่โยแบบเออ
ไม่เป็น
ทำเป็นข้าวต้มเลยข้าวปลา ไม่เผ็ด
Ja, die is wel pet hoor. Nee, hoor, net, net goulashsoep, maar anders.
<laughs> แล้วน่าอร่อยไหมเจเด้นอร่อยไหมเจเด้นชิมเจลลี่ให้แม่ยัง
ยังแม่
ครับ
อยู่
อะไร
มันไม่อยู่
มันเป็นยังไงเจเด้น
ไม่ได้ชิมเลย
ยังไม่ได้ชิมเลยไม่จะชิมอ่ะชิมให้หน่อยสิอุ๊ย
ไม่ worst.
Wat zei je nou?
อู้ขนาดนั้นเลย
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยก็ไม่เอาอย่างนั้นก็ชิมละ
แบบไม่อร่อย
ไม่อร่อยก็โอเคลูกอย่างน้อยหนูก็ได้ชิมละอะไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่กินเองเดี๋ยวต้มจืดที่เหลือแม่ก็กินเองค่ะเพราะแม่คิด
ที่
Ja, dat mama.
แล้ว
Dat wil je ook niet.
กินเลย
<laughs> แม่กินเอง
Mikey.
อ่ะ
แม่กินหมดแม่กินหมดเลย
ไม่รู้แล้ว แหละว่าเด็กๆจะ
Nou, ja, dan heb je alleen maar, dan heb je alleen maar rijst.
ไม่กิน ก็ได้ทำไก่ทอดไว้ด้วยนะคะ
Huh?
เฮ้
น้องยังพอกินเมื่อกี้ซุปอะก็มันมีนูโด้ไง
What the hell?
งั้นเดี๋ยวแม่เอาช็อกโกแลตเจลลี่ออกเนี่ย
ฉันไม่รู้มา
Al die chocola van je moeder.
<laughs> อืม
Ja, dat weet ik niet. Ik heb hem niet gegeten.
มันคือเลือดหมู
Ik vind, ik vind witte chocola lekkerder.
นา นะยังไม่หมดค่ะ เอาวางไว้ก่อนนะ
Huh? Witte chocola is lekkerder.
อร่อยไหม แค่เลือดหนูไม่กินเฉยๆป้าปาอร่อยไหม
Hmm.
Mm.
เผ็ดไหม
อันนี้
Ook nog.
มันนี่แม่ป๊อปี้
หนูไปได้เลือดมานะคะ ก็เลยทำใส่แกง แยกระหว่างของแต่ของโยมไม่ใส่โยมไม่กินเราทำเผื่อให้เด็กๆด้วย รู้แล้วแหละว่าเด็กๆไม่กินหรอก แต่ก็ลองๆเผื่อเขาชิมแล้วจะอร่อย เจเดนไม่เอาเลยไม่น่ายังไม่ชิม
เออ
<laughs>
ดอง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 ดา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 
Yeah. พริกแกงใต้เผ็ดมาก แต่โยฮันกินได้แบบเก่งมาก
จริงจริงจริงดอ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 ง
Soep.
Papa,
Ja, jongen.
kijk, dat was heel veel erg.
Ja, kijk uit dat je niet uh, misselijk wordt.
อร่อยค่ะ เผ็ดด้วย อร่อยไหมคะ
สี่เหลี่ยม
ปาปริก้าอร่อยไหมคะ
อืมสี่เหลี่ยม
ลองกินก่อน
แม่ แม่อืม
Garfield.
ก็คือเอาอีกไหมที่รัก
Huh?
เอาอีกไหม
ไปดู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 
วินโนเมีย
Het is lekker, maar niet, maar niet mijn favoriet.
นี่
Wel jij favoriet?
Hm? Nee, dat is niet mijn favoriet.
Wel.
Hm?
จะได้นี้รสชาติเป็นไงนะ
Jelly.
ไม่มีอะไรเลย
Jelly koffie.
Huh?
อร่อยไหม
O B
ของมิวนะคะ กว่าจะหมดนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
E H H
เผ็ด เผ็ดมาก แต่โยฮันกินแป๊บเดียวหมดแล้ว แล้วก็ตอนแรกหนูแอบทอดไก่ไว้
G G G
กะแบบว่าจะให้เด็กๆกินต้มจืดไปนะเขาไม่ได้กินเลือดเนาะ
I C A papa
แต่จังหวะโบ๊ะบามาก
A baby baby
โยฮันเอาไก่มาวางไว้ตรงกลางโต๊ะเลยเด็กๆคือเห็นกันแล้วก็โอเคปล่อยเลยตามเลย
baby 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 baby
ใครใครเป็นเบบี
Jaden.
มีลาน่ามั้ง
Mama,
ครับ เอาไปล้างมือลูกอ่ะ
Lama go Lego my guy.
อะไรไม่ได้
Jaden.
ทำไม
Jaden baby.
มีลาน่าอะไรเบบีอะ
My Jaden baby.
ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมยังไงก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ
ลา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  ลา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 แม
นาน่ารักแม่แม่ก็รักเรานะคะ
่ ใช่
<laughs> บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สองข้างดิสองข้าง มือสองข้าง
สวัสดีค่ะ พี่ชา เอชาชิปูมินานาเฮยู
แห้งแห้งเหรอ
เฮ้
ยังไม่แห้ง
เฮ้